ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับที่ติดตามชม ผมหนุ่มเสกคนใต้นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปว่าผมเอาอะไรมาบอกเพื่อนๆ กันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะพูด เรื่องของสมุนไพร ใบส้มโอครับ ใบส้มโอก็มีสรรพคุณทางยาเหมือนกันนะครับ จะมีทางยาอะไรบ้าง จะช่วยในการรักษาบรรเทาอาการอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมหนุ่มเสก คนใต้นี้ครับ จะมาบอกเพื่อนๆครับ นี่ครับ ต้นส้มโอนะครับที่พา เพื่อนๆมาดูกันนะครับ ก็ยังไม่มีลูกนะครับ ก็เลยเอามาพูดเรื่องสรรพคุณของใบส้มโอให้เพื่อนๆนะครับ อ๋อเริ่มมีลูกครับเริ่มมีอ๋อบางลูกก็ร่วงนะครับนี่ครับลูกเพิ่งขึ้นนะครับ ลูกส้มโอนะครับ ก็ลูกพุ่งขึ้นนะครับลูกเล็กๆนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาเน้นเรื่องของสรรพคุณ ของใบส้มโอนะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้ว่าใบส้มโอก็คือ สมุนไพร ด้วยนะครับ ก็ใบส้มโอนะครับช่วยแก้อาการอะไรได้บ้าง แก้อาการ ปวดศีรษะ นะครับ ก็เอาใบส้มโอแหละครับมาตำ ตำแล้วก็มาพอก บริเวณที่ปวดหัวปวดศีรษะนะครับ ถ้าเราเอาใบส้มโอนะครับไปต้มนะครับ ช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อครับแน่นท้อง แล้วก็แก้อาการไอ ขับเสมหะนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับเพื่อนๆคนไหน มีอาการปวดตามข้อ ปวดบวมตามข้อนะครับ ก็เอาใบส้มโอเนี่ยนะครับ เอามาตำ แล้วเอาไปย่างไฟนะครับเอาไปย่างไฟ ให้อุ่นนะครับ แล้วมาพอก บริเวณที่ปวด ก็ช่วยบรรเทาอาการได้นะครับ เสกคนใต้นี้นะครับก็ย้ำเสมอครับว่าการกินสมุนไพรอะไรนะครับก็ควรศึกษา สรรพคุณ ผลข้างเคียงและวิธีการกิน ขณะการใช้ให้ถูกต้องนะครับ ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วย สรรพคุณใบส้มโอนะครับ ว่าช่วยรักษา บรรเทาอาการอะไรนะครับ เพื่อนๆและเพื่อนปวดหัวหรือว่ามีอาการอย่างอื่นที่ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ถ้ามีต้นส้มโอที่บ้านนะครับลองใช้ใบดูครับ ก็ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมผมหนุ่มเสกคนใต้นี้ครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเป็นแค่นี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆครับ ที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ